เจียงใหม่ ศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนามามากกว่าเจ็ดร้อยปี เป็นเมืองที่ก้านกุงรุ่งเรือง เป็นแหล่งรวมของศิลปกรรมอันวิจิตรละเอียดอ่อน และวัฒนธรรมอันมีเสน่ห์โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นที่ฮู้กันว่า เจียงใหม่ เป็นเมืองที่มีประเพณีมากมาย เพราะชาวเมืองมีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง ประเพณีเหล่านี้ได้กลายเป็นมนต์เสน่ห์ ดึงดูดให้มีผู้คนมาเยี่ยมชมเมืองบ่ขาดสาย ประเพณีที่สำคัญอาทิเช่น ประเพณีปีใหม่เมือง ประเพณีบูชาเสาอินทขิล และประเพณียี่เป็ง ประเพณีปีใหม่เมือง หรือตรงกับประเพณีสงกรานต์ของทางภาคกลาง เป็นเทศกาลเฉลิมฉลอง เนื่องในการสิ้นสุดปีเก่าและเริ่มต้นปีใหม่ จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายนของทุกปี โดยกิจกรรมที่มีในแต่ละวันจะแตกต่างกันออกไป โดยวันแรก ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายน จาวล้านนาฮ้องว่า วันสังขารล่อง เจื้อกันว่ามีปู่สังขาร ซึ่งเป็นตัวแทนของเคราะห์โศกและความเศร้าหมอง จะล่องผ่านเฮือนไปในเวลาประมาณเที่ยงคืน จาวบ้านจะปากันจุดประทัดหรือเคาะไม้ให้เกิดเสียงดัง เพื่อขับไล่ปู่สังขารให้ล่องผ่านไป บ่มาแวะเยือนเฮือนของตน ตอนเจ้าตรู่ของวันที่ สิบสาม เจ้าบ้านจะทำความสะอาดบ้านเรือน พร้อมกับใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ ในช่วงบ่าย จะมีการสรงน้ำพระพุทธรูปที่วัด ด้วยน้ำขมิ้นส้มป่อย น้ำอบน้ำหอม สำหรับเจ้าเจียงใหม่ จะมีการแห่พระพุทธสิหิงค์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ กู้บ้านกู้เมือง เคลื่อนขบวนไปตามถนนสายหลัก เพื่อให้เจ้าเมืองได้สรงน้ำเป็นพุทธบูชา และก่อให้เกิดความร่มเย็นแก่ตนเอง พอถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน เจ้าล้านนาฮ้องว่าวันเนา เป็นวันที่อยู่ระหว่างปีเก่ากับปีใหม่ เจ้าบ้านจะไปกาดเพื่อจับจ่ายซื้อข้าวปลาอาหาร ข้าวตอกดอกไม้ จ้อตุง และเครื่องพิธีต่างๆสำหรับใช้ในวันถัดไป ในช่วงบ่าย เจ้าบ้านจะพากันไปขนทรายสะอาดจากหิมแม่น้ำ ไปก่อเป็นเจดีย์ทรายที่วัด เชื่อกันว่ายิ่งขนทรายได้หลายเที่ยว และสามารถนำไปได้หลายวัด บุญกุศลที่ได้ก็จะเพิ่มพูนนักเต้ากับจำนวนเม็ดทรายที่ได้ออกแหงขนย้ายนั่นเอง ในวันเนานี้ ยังมีความเชื่อแห่งประการหนึ่ง คือห้าม บ่ฮื้ออู้จ๋าหยาบคาย เพราะจะทำให้สิ่งอัปมงคลติดตามตนเองไปตลอดทั้งปี ส่วนวันที่ สิบห้า เมษายน ฮ้องกันว่าวันพญาวัน เจื้อถือกันมาว่า วันนี้เป็นวันดีที่สุดในรอบปี การกระทำการอันเป็นมงคลในวันนี้ จะก่อให้เกิดสวัสดิมงคล แก่ผู้ปฏิบัติไปตลอดทั้งปี โดยทั่วไปแล้ว กิจกรรมในช่วงเจ๊า จะเริ่มจากการตานขันข้าว หรือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ มีการปักตุง จ้อกระดาษ ลงบนเจดีย์ทรายที่ก่อไว้ตั้งแต่วันเนา ในยามบ่าย บรรดาญาติพี่น้อง จะเดินทางมาแสดงความเคารพ ต่อผู้อาวุโสในวงตระกูล ด้วยพิธีรดน้ำดำหัว เพื่อขอขมาและขอพรจากผู้ใหญ่ หลังจากวันพญาวันจะเป็นวันปากปี มีการเดินทางไปดำหัวผู้อาวุโสที่อยู่ห่างไกลออกไป บางพื้นที่จะมีการถวายไม้ค้ำสลี ซึ่งเป็นการนำไม้ที่มีง่ามขนาดใหญ่ไปค้ำต้นโพธิวัด เพราะเชื่อว่าเป็นการค้ำจุนพระศาสนา วัตถุประสงค์ของประเพณีปีใหม่เมือง นอกจากจะเป็นเทศกาลรื่นเริง เฉลิมฉลองหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้ว ยังเสมือนหลักหมายสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามระหว่างผู้คนในชุมชน การน้อมรำลึกถึงบรรพชน การแสดงความเคารพต่อผู้อาวุโส และการเตรียมความพร้อมของครอบครัว ในการที่จะใช้ชีวิตอย่างราบรื่น และมีความสุขตลอดปี ประเพณียี่เป็ง เป็นประเพณีเก่าแก่ เชื่อว่ามีมาก่อนการก่อตั้งเมืองเจียงใหม่ กำเนิดขึ้นครั้งแรกในสมัยหริภุญชัย คำว่ายี่เป็ง แปลความได้ว่า วันเพ็ญเดือนสอง หมายถึงเทศกาลรื่นเริงในวันพระจันทร์เต็มดวง อันตรงกับเดือนที่สองตามการนับปฏิทินของล้านนา ซึ่งจะตรงกับเทศกาลลอยกระทง ในวันเพ็ญเดือนสิบสองของภาคกลาง กิจกรรมอันเกี่ยวเนื่องกับประเพณียี่เป็ง จะเริ่มตั้งแต่วันขึ้นสิบสามค่ำ เป็นวันเกียมเข้าของที่จะนำไปใช้ในวันจริง เจ้าล้านนาฮ้องวันดังกล่าวว่าวันดา ต่อมาวันขึ้นสิบสี่ค่ำ เจ้าบ้านที่มีจิตศรัทธา ก็จะปากันไปถือศีลฟังธรรมที่วัด มีการแปลงกระทงขนาดใหญ่ ตั้งไว้ที่ลานวัด กระทั่งถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำ จึงนำกระทงใหญ่ที่วัด และกระทงน้อยๆของตนไปลอยในลำน้ำ เพื่อขอขมาพระแม่คงคา ในช่วงเทศกาล เจ้าบ้านนิยมประดับตกแต่งวัดวาอาราม และบ้านเฮือนของตน ด้วยซุ้มประตูป่า ซึ่งแปลงมาจากต้นกล้วย ต้นอ้อย ทางมะพร้าว ดอกไม้ และโคมยี่เป็งหลายรูปแบบ เพราะเชื่อว่าทำขึ้นเพื่อต้อนรับพระเวสสันดรเสด็จกลับเมือง เพราะหนึ่งในกิจกรรมสำคัญของประเพณียี่เป็ง คือการฟังธรรมมหาเวสสันดรชาดก นอกจากนี้ยังมีการจุดผางประทีปถวายเป็นพุทธบูชา โดยจะเป็นประทีปน้ำมันในถ้วยดินจากฝ้ายฟันหูปตีนกา ซึ่งเป็นความเชื่อในการบูชามารดาที่แท้จริงตามตำนานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งเล่าว่า มีแม่เป็นกาเผือก ที่พลัดพรากจากลูกทั้งห้าจนตรอมใจตาย ไข่ทั้งห้าฟอง ได้ถูกพายุพัดตกจากรัง ไหลไปตามแม่น้ำ และได้รับการดูแลจากแม่เลี้ยงทั้งห้า คือคนซักผ้า แม่ไก่ แม่นาค แม่วัว และแม่เต่า ไข่ทั้งหมดได้ฟักออกมาเป็นกะกุสันทะ โกนาคม กัสสปะ โคตมะ และศรีอริยเมตไตร การจุดประทีปตีนกาเป็นการตอบแทนและระลึกถึงผู้มีพระคุณตีฮื้อกำเนิดแก่พระศาสดาที่ยิ่งใหญ่โดยตรง ทำให้ได้อานิสงส์สูงส่ง หาตี้เทียบบ่ได้ พุทธศาสนาเป็นส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตของเจ้าล้านนามาแต่โบราณ จึงทำให้เกิดประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนาขึ้นในชีวิตของเจ้าล้านนาตลอดทั้งปี ประเพณีที่ดีงามเหล่านี้ จะคงอยู่กู้ดินแดนล้านนาได้อย่างงดงามและยาวนาน ถ้าคนรุ่นหลังช่วยกันสืบต่อแนวคิด แนวปฏิบัติที่ดีงามเหล่านี้ไว้ เพื่ออยู่กู้กับสายเลือดแห่งความเป็นชนเจ้าล้านนาตลอดไป ประเพณีเหล่านี้ได้สะท้อนฮือหันค่านิยม ความคิด และความเชื่อของเจ้าล้านนา ที่มีปรัชญาในการดำเนินชีวิต อย่างอ่อนน้อมต่อธรรมชาติ และดำรงความเรียบง่ายในทุกขณะของการมีชีวิต และเมื่อความคิดเหล่านี้ ได้มาผสมผสานกับพระพุทธศาสนา จึงก่อให้เกิดการตกผลึกทางวัฒนธรรม กลายเป็นประเพณีที่มีเสน่ห์ งดงาม และควรค่าต่อการรักษาสืบไว้ ให้เป็นมรดกทางภูมิปัญญา ของลูกหลานเจ้าล้านนาต่อไป